สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง gapstract นะครับ และวันนี้อยู่กับเกม Civilization หก เช่นเดิมนะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามา subscribe ช่องนะครับนะ ตั้งแต่ผมทำซีรีส์ Humankind ก็มีคน subscribe ช่องมาเยอะขึ้นเลย ทีเนี้ยในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นชนชาติเขมรนะครับนะ ชัยวรมันที่ เจ็ด เนื่องจากมีคนดู request เข้ามาผมก็จัดให้ครับ ทีเนี้ยเกมนี้ผมกะจะมาเล่นชนะทางศาสนานะครับ ความยากเป็นระดับ deity นะครับ เป็น map ขนาด standard ผู้เล่น แปด คนนะ Continent and Island นะครับ map ที่ผมชอบเล่นมากที่สุด โหมดที่จะเปิดก็จะมีโหมด Barbarian โหมด Hero แล้วก็โหมด Secret Society นะ ผมไม่อยากเปิด Monopoly เท่าไหร่ เพราะเปิดทีไรผมชนะวัฒนธรรมตลอดเลยนะครับ <laughs> ก็วันนี้ไม่มอง Monopoly แล้วกันนะ ยังไงก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า อ่าเริ่มมานะครับ ตรงนี้ผมเจอน้ำพุร้อน สอง อันผมก็เฮ้ยเล่นเลยดีกว่านะ แต่ปัญหาของจุดเกิดตรงนี้คือมันมีแต่เนินเขาทำให้ผมสร้างฟาร์มไม่ได้นะ และและโบนัสของชนชาติเขมรน่ะคือฟาร์มเวลาสร้างติดกับทางส่งน้ำอ่ะจะให้อาหารเพิ่มขึ้นอีกบวกสองนะ ผมสร้างทางส่งน้ำไม่ได้เลยในเมืองหลวงผม แต่ไม่เป็นไรผมคิดว่าผมเล่นแบบนี้แหละ ตรงนี้แหละ ผมว่าน่าสนใจดีนะ ที่ผมกะจะวางแผนคร่าวๆก็คือเขตวิทย์ตรงนี้ใช่ไหมบวกหกโอ้โห แล้วก็ตรงนี้เขตศาสนานะครับบวกสี่และให้อาหารเพิ่มอีกสี่ด้วยเพราะความสามารถของเขมรนะก็เนี่ยสำรวจซะหน่อย มีตรงนี้มีแม่น้ำด้วย เพราะฉะนั้นผมก็จะสร้างเมืองตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ สร้างเลย แล้วผมก็จะไปวิจัยตัวดาราศาสตร์ก่อนนะครับ เพื่อจะค้นพบศาสนานะ แล้วก็ไปลุย scout ก่อนเลยนะ เมืองนี้ก็จะโตช้าหน่อยนะ แต่ว่าถ้าผมสร้างศาสนา ถ้าผมสร้างเขตศาสนาได้แล้วอ่ะ ก็น่าจะช่วยบรรเทาปัญหาเรื่องอาหารได้บ้างระดับหนึ่งนะ ตรงนี้มี City State อันแรกนะ อยู่ตรงนี้ น่าจะเป็น City State with นะครับ ทารุก้านะ แล้วก็เจอ Out of Minerva นะ เกมนี้ผมว่าผมจะไป Void Singer นะ ดูดูอีกทีว่าจะได้ไหม ถ้าไม่ได้ผมก็จะไป Out of Minerva นะครับ
Nikuani tekiuajketl Tenochtitlan.
เราก็มาเจอชนชาติแรกนะครับ Aztec
Ueyi tlatoani.
อยู่ใกล้น่าดูเลยนะ ดูสิถือว่าใกล้แต่เนื่องจากผมมีภูเขาช่วยป้องกันกองทัพของ Aztec ผมว่าผมไม่น่ามีปัญหา เนื่องจากมันค่อนข้างโตยากนะเมืองนี้ผมจะสร้าง settler ก็ลำบากหน่อย ผมไป Slinger ก่อนแล้วกันนะครับ
Ko Kupe Pōkai Moana au.
เจอเมารี นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเมารีตั้งเมืองยังวะ น่าจะยัง เมารีอาจจะมาตั้งแถวนี้นะ มาดูอีกทีว่าเมารีจะขึ้นฝั่งตรงไหน ไปแล้วไม่น่าจะขึ้นตรงนี้แล้วมั้ง เริ่มมาก็ denounce เลยนะครับ เยี่ยมจริงๆ โอเค Slinger เสร็จแล้ว เดี๋ยวลงมาสำรวจข้างล่างตรงนี้นะ แล้วอีกสองตานะผมจะเอาไปลงกับไปลงกับ Monument ก่อนแล้วกันนะครับนะ สักสองตาแล้วค่อยลงเขตศาสนานะครับ ผมยังสร้าง settler ไม่ได้เพราะผมยังมีประชากรไม่ครบสองนะ
I don't believe in astrology.
โอเค Astrology เสร็จแล้วผมลงเขตศาสนาเลยนะครับ ไม่รอช้าบวกสี่ตรงนี้นะ บวกสี่เพราะว่ามีภูเขาสองลูกนะครับ แล้วก็ความสามารถของชนชาติเขมรก็คือเขตศาสนาที่อยู่ติดแม่น้ำจะให้ค่าศรัทธาอีกสองนะครับ ต่อไปผมเอา Animal Husbandry แล้วกันนะ เผื่อเจอม้า แต่ก็เป็นเนินหมดเลยเนอะคงไม่เจอม้ากำลังคิดอยู่ว่า Animal Husbandry หรือว่า Mining ดี อืม Pottery ดีกว่านะ ผมไม่คิดว่า Aztec จะมาบุกผมนะ เพราะฉะนั้นไป Animal Husbandry เพื่อไป Archery อาจจะไม่จำเป็นมาก ไป Pottery แล้วกันนะครับ เผื่อผมจะสร้าง Granary เพื่อเพิ่มอาหารให้เมืองหลวงผมได้นะครับ และเมืองผมก็หยุดโต <laughs> นะครับ อาหารไม่พอ ไปลง settler ก่อนนะครับ เก้าตานะ ถ้าผมซื้อช่องได้ ก็คือช่องตรงนี้ซื้อได้เหมือนกัน เพราะมีอาหารสอง แต่ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เอา settler ก่อนแล้วกัน ผมจะมาตั้งเมืองบริเวณนี้นะ บริเวณนี้ คิดว่าตรงนี้แหละ แต่ตรงนี้เป็นเขตศาสนาบวกห้า พลาดไม่ได้ในการตั้งเลย มีภูเขาสามลูกติดกับแม่น้ำด้วย
It is not wisdom.
โอเค Civic แรกเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ไป Discipline แล้วก็ God King นะครับ โอเค เรามาเก็บหมู่บ้านอันแรกของเรากัน ได้อะไร ได้ประชากรเพิ่มอีกหนึ่ง โอ้แล้ว อีกตาหนึ่งผมจะเสียประชากรนะ ผมต้องซื้อช่องแล้วล่ะ ไม่งั้นไม่ได้ อยู่ไม่ได้นะครับ โอเค นะ สามประชากร แล้ว โอโอเค <laughs> ครับ ไม่ได้ตั้งใจจะเดินไปตรงนั้น เยี่ยมจริงๆเลย เออสงสัย warrior คนนี้ต้องบอกลาแล้วล่ะ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับ อืม ครับ ลา ก่อน
I thought clay.
<laughs> โอเค แย่จริงๆเลย เริ่มไม่ดีเลย Pottery แล้วเดี๋ยวผมไป Mining แล้วกันนะครับ สี่ตา นะ เผื่อจะสร้างเหมืองได้ เก็บซะหน่อย หวังว่าจะได้ Builder ได้เงิน โอเค ก็ยังดีนะครับ แล้วมาปาเรียอีกแล้ว ถอยไป ถอยไป เออ <laughs> คืออะไร <laughs> นี่คืออะไรนี่ อืม ครับ <laughs> ไปไม่ถูกเลย เดี๋ยวมาสร้างเมืองอีกเมืองตรงนี้ก็ได้วะ <laughs> หาไปไหนเนี่ย เมาลีมาสร้างเมืองตรงนี้ อันนี้เก็บนะครับ ได้ ยี่สิบ faith โอเค เดี๋ยวตาหน้าเอา Pantheon ได้ มานี่เสร็จแล้วเดี๋ยวผมไป Animal Husbandry นะครับ ผมมาสร้างเมืองตรงนี้ได้นะ ก็ไม่เลวร้าย เป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะว่า <laughs> เมาลี งงเลย โอเค แล้วผมก็จะสร้าง Holy Site ต่อนะครับ สี่ตา Pantheon เนี่ย เหมือนเดิมแล้ว River Goddess นะ เหมาะกับเขมรมาก เพราะว่าเขมรต้องสร้างเขตศาสนาติดแม่น้ำอยู่แล้ว แล้วถ้าผมเลือก River Goddess อะเขตศาสนานั้นอะจะให้ Housing อีกสอง แล้วก็ Amenity เพิ่มอีกสองนะครับ โอ้แอสแท็กส่งกำลังทหารมาตรงนี้ แย่แล้ว โอ้โห นะครับ ผมลองสร้าง monument แล้วกันนะห้าตา เออเพราะว่าเดี๋ยวต้องอัญเชิญฮีโร่นะครับนะ เพื่อดูว่า ลองอัญเชิญโอย่ามาเผื่อจะป้องกัน แอสแท็กได้ แอสแท็กประกาศสงครามกับผมแน่นอนนะ เดี๋ยวไป Research Archery เลย โอเค ตรงนี้มาถึงเป้ามาถึงที่แล้วนะครับ สร้างเมืองเลย โอเค แล้วผมก็ไปสร้าง Holy Site ตรงนี้เลยนะครับ โอเค เมืองของเมืองของเมารีก็เป็นก็ก่อกบฏแล้วเรียบร้อยนะครับนะ มาดูว่าผมจะสามารถเอาคืนได้หรือเปล่า <laughs> อาจจะเอาได้นะครับ เจอเจอเยอรวานด้วยครับโอ้เยอรวานโอเค มาศาสนานี่ถูกต้องแล้วครับ เยอรวานเป็น city state ที่เหมาะกับการชนะศาสนาสุดๆเลยนะ โอเค เมารีประกาศสงครามกับผมนะครับ อ๋อ นี่ทหารเมารีนี่หว่า ผมก็นึกว่าเป็นไอซ์แท็ก โอ้ย ผมเข้าใจผิดมาตลอดนะ อัญเชิญฮีโร่เลยแล้วกันครับ โอย่านะเผื่อผมจะยึดเมือง อันนี้ของเมารีไปได้นะ เดี๋ยวอันนี้ผม fortify ก่อน เดี๋ยว research archery นะครับ โอเค แล้วก็ยิงเลยนะครับ ตรงนี้ ถ้าผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวดูซิว่าตัว เอ ไอ จะทำอะไรบ้าง โอเค อัญเชิญโอย่าเรียบร้อยนะ ความสามารถของโอย่าก็คือจะทำ damage ให้กับ unit รอบๆ ถ้าผมมาอย่างนี้ แล้วก็ความสามารถโอย่าเลยไหมสิ แล้วก็อย่างนี้ ก็จะ boost ตัวนักธนูได้นะครับ เดี๋ยวซ่อมเขตศักดิ์สิทธิ์ของผมก่อน ผมสามารถใช้เงินซื้อ Warrior ได้นะครับ ซื้อเลยนะครับ เก้าสิบห้า โกนะ โอเค ผมเดินผิดเล็กน้อย <laughs> เอา scout มายืนตรงนี้ พลาดเอง <laughs> นะครับ ไม่เป็นไร เอานี่ไว้อย่างนี้นะ โอย่าอยู่อย่างนี้ หมดตาพอดี เดี๋ยวอัปเกรดเป็นนักธนูนะครับ Warrior มาตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวผมสร้าง Shrine ต่อนะครับ เจ็ดตา โอเค ตรงนี้ผมอัปเกรดซะหน่อยเอาพายนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมใช้ความสามารถโอย่าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยิงเลยโช ผมสามารถเผาแคมป์ตรงนี้ได้เพื่อได้ค่าศรัทธาสามสิบห้านะครับ เผาเลยนะครับ แล้วก็ลืมไปว่าผมควรจะตั้งพิกัดเพื่อวางทางส่งน้ำเนอะว่าทางส่งน้ำสำคัญกับเขมรมากนะครับ เดินมาใกล้ตรงนี้ เดี๋ยวพร้อมบุก โอเคนะ จะได้ยึดเมืองของเมารีมานะครับ ตรงนี้เถิบเข้ามานิดนึง เอาเป็นพิงกาล่าแล้วกันนะครับนะ อังกอร์ตมตรงนี้ โอเคนะครับ
Every nation lives.
โอเค Foreign Trade เสร็จแล้ว เดี๋ยวไป Early Empire ต่อเลย เดี๋ยวข้ามฟากมาแล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมไว้ตรงนี้ก่อน ฮิวก่อนนะครับ
Writing means.
โอเค unit เริ่มเยอะ <laughs> ผมต้องส่งโอย่าผมมาช่วยป้องกันเมืองข้างบนนี้นะ ไม่งั้นจะไม่ไหว Writing เสร็จแล้วนะครับ ไป Bronze Working เลยแล้วกัน อ่ะสวัสดีครับ พอดีเมื่อกี้มีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยนะ เลยต้องโหลดเกมขึ้นมาใหม่อีกครั้ง <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมถอย unit ออกไปก่อนนะครับนะ แล้วเดี๋ยวโอยะเนี่ย ผมเดินหลบออกมาก่อนแล้วกันนะเมื่ออย่างนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ผมขึ้นมาตรงนี้ โอเคโอเคนะครับ ตรงนี้ผมไปอย่างนี้นะ อันนี้ผมมา ไม่มีทางเลือกนะ ต้องมาอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวอันนี้ผม ผมยิงแล้วกันนะครับ ยิงแล้วกัน ยิงรอบหนึ่ง โอเค โดนฆ่าอยู่ดี โอเค ไม่เป็นไร เอ่อ ส่วนตรงนี้ ผมก็กำจัดอย่างนี้เลยนะครับ มาตรงนี้นะ อันนี้อีกสองตาผมจะได้เมืองนะครับ ตรงนี้ผมก็ fortify แล้วกันนะ ชาร์จ damage เลยนะครับ โอเค แล้วตรงนี้ try เสร็จแล้ว ผมก็จะไป builder แล้วกันนะครับนะ builder สี่ตาเนอะเผื่อจะ boost ตัว craftsmanship ได้นะ เดี๋ยวสร้างเหมืองตรงนี้ มาสร้างเหมืองหินตรงนี้ก็ได้นะ จะได้ boost ตัว masonry ด้วยนะครับ ยิงอย่างนี้นะครับ แล้วอันนี้ก็โจมตีเลยอ่ะอันนี้ fortify ก็ได้ไม่เป็นไร ผมคิดว่าผมจะวางเขตวิทยาศาสตร์ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เจ็ด ตานะ แต่ว่าไปสร้าง builder ให้เสร็จก่อนนะครับ โอเค เมืองตกเป็นของผมแล้วเรียบร้อย โอปังโก
It was luxuries like air.
ดูซิ boost early empire ได้นะครับ ขอดูศาสนาซะหน่อย อืมโอ้เกมนี้แข่งขันศาสนากันสูงมากเลย ผมอาจจะต้องทำ Holy Site Prayer แฮะนะ เดี๋ยวพอเก็บเมืองนี้ก่อนนะครับ เออผมอาจจะต้องทำ Holy Site Prayer นะ ไม่งั้นอาจจะไม่ได้ศาสนานะครับนะ ต้องเปลี่ยน priority ซะหน่อย อันนี้ผมไป Exodus แล้วกันนะครับนะ แล้วตรงนี้ก็ลงเขต Holy Site เลย ห้า ตา แต่ยังสร้างไม่ได้ <laughs> นะครับ ก็ไปสร้างอ่านี่มี Monument แล้วเหรอ สร้าง Builder แล้วกันนะครับนะ Early Empire แล้ว เดี๋ยวไป Craftsmanship Research ให้เสร็จเลยนะครับ ส่วนปิงกาล่าเดี๋ยวผมโปรโมท Connoisseur นะครับ เพิ่มค่าวัฒนธรรม
Skill without imagination.
โอเค Craftsmanship เสร็จแล้ว แล้วไป State Workforce ต่อนะครับ ส่วนการ์ด God King เสร็จแล้วผมเอา Urban Planning ใส่เข้าไปนะครับ ที่เหลือยังเหมือนเดิม
It is equally important.
โอเค Search Workforce แล้วผมยึด Builder คนนี้ได้ไหมเนี่ย โชได้มา หนึ่ง คนนะครับ <laughs> หนึ่งชาร์ตดีครับ เดี๋ยวไป Research ตัว Political Philosophy นะครับ ตรงนี้ Holy Site เสร็จแล้วผมไป Shrine ต่อเลยนะ ผมสามารถที่จะส่ง Open Border ให้ Aztec ได้นะครับ เอาเงิน สิบ โกมาให้ผม และ Pingala เดี๋ยวผมโปรโมท Researcher ต่อนะครับ
I'm also interested in creating.
โอเค Research Bronze Working นะครับ มีเหล็กอยู่ตรงนี้ด้วย โอเค ยอดเยี่ยมนะ ไม่มีที่อื่น ตรงนี้ก็มีนะ มีตรงนี้ ตรงนี้ก็มีเหล็กเหมือนกัน ดันเป็นที่ที่ผมอยากสร้างตัวเขตศักดิ์สิทธิ์พอดีเลย <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไป Masonry ก่อนแล้วกันนะครับนะ แล้วเดี๋ยวอีกสองตา แล้วเดี๋ยวสองตาผมค่อยเปลี่ยนมาเป็นวิวแทนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสร้างเหมืองหินตรงนี้เพื่อจะได้ boost ตรงนี้ผมก็มากำจัด unit ของ มาอีตรงนี้นะ โอเค Holy Site Prayer เสร็จแล้ว น่าจะยังทันนะ ผมว่ารอบเดียวน่าจะพอ อีก ห้า ตาเนอะผมว่ารอบเดียวน่าจะได้นะ น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวสร้าง Builder ให้เสร็จเลยแล้วกันนะครับ สอง ตาตรงนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวผมไป research ตัวล้อต่อเลยนะครับนะ โอเค Builder ตรงนี้เสร็จแล้วนะ ผมจะเดินมาตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวมาสร้างเหมืองเหล็กตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมซ่อมแคมป์ก่อนนะ แล้วเพื่อจะให้เมืองโตผมก็จะสร้างตัว Granary เลยกันนะ จริงๆผมสร้าง Trader ก็ได้เช่นเดียวกันนะ แต่ Granary ดีกว่า ผมอยากให้เมืองผมโตนะครับ
Politics is the art of the possible.
โอเค political philosophy political philosophy political philosophy เสร็จแล้วนะ ไป classical republic แล้วกันนะครับ โอเค เน้นสร้างเมืองก็เอา classical republic นะครับ ไม่ได้ทำสงครามหรือไม่ได้สร้าง wonder อะไรนะ ผมไม่คิดว่าผมจะสร้าง wonder ตอนนี้นะกำลังคิดอยู่เหมือนกัน อาจจะสร้าง เจ ดี พระราพุทโธนะครับ เดี๋ยวดูอีกที อันนี้ผมใส่ charismatic leader นะ แล้วผมใส่ conscription ตรงนี้แล้วกันนะ เพิ่มมาหนึ่ง gold แล้วก็ใส่ income แล้วกันนะ อาจจะสร้าง builder เพิ่ม ผมลงมาอย่างนี้ อ๋อ มีแคมป์อยู่ตรงนี้นี่เองนะ สามารถใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า gold ซื้อ galley ได้ พอ political philosophy เสร็จผมก็จะไปทาง theology เลยนะครับ สายศาสนานะ แล้วก็เดี๋ยวลงไป reform church ข้างล่างตรงนี้นะครับ โอเค ผมก็สร้างเหมืองเหมืองหินตรงนี้เลยนะครับ
When wasteful war.
ได้ masonry นะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้สร้างเหมืองเหล็กนะครับ
Don't reinvent the
view นะครับ แล้วก็ได้ iron working นะ เดี๋ยวส่ง warrior มา ตรงนี้ warrior ตัวนี้น่าจะยึด unit Maui ผมไป unit builder ผมไป แต่ผมว่าผมน่าจะไปเอาคืนได้นะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร จริงๆผมสงบศึกกับ Maui ได้ไหมไหนดูสิ ไม่ ไม่ยอม ไม่ยอมก็ไม่เป็นไร นี้ผมไป engineering เลยนะครับนะ เดี๋ยวจะสร้างทางส่งน้ำต่อนะครับ ผมก็กำจัดเลยนะ โอ้ไม่ไม่ตาย <laughs> เยี่ยม ไม่เป็นไร โอเค Great Prophet มาแล้วนะครับ แล้วก็ค้นพบศาสนาเลยนะ เอาเป็นศาสนาอะไรดี ไม่มีไอคอนศาสนาพุทธแล้ว เอาไปเลยดี มั่วๆมั่วๆมั่วสักอัน เต่าแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้โห ผมเป็นศาสนาสุดท้ายเลยนะเนี่ย Work Ethic นะครับ Work Ethic จะทำให้เขตศาสนาของผมอ่ะให้ production ตามโบนัสข้างเคียงนะครับ ส่วนสิ่งปลูกสร้างเนี่ย ผมเอากรูวาร่าแล้วกันครับ เพิ่มอาหารนะ เพราะว่าเมืองผมน่าจะมีปัญหาเรื่องอาหารอยู่เหมือนกัน ไม่ได้เกิดอยู่ใกล้กับทางราบที่ราบนะ เกิดอยู่ในภูเขานะครับ โอเค ผมมาอยู่ตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมกำจัดแคมป์นี้เลย เพื่อจะได้เป็นพันธมิตรกับสิงคโปร์นะครับนะครับ สร้าง Granary เสร็จแล้วผมก็จะสร้างกำแพงเมืองต่อเลยนะครับ น่าจะได้ boost ตัว Engineering นะครับ ตรงนี้ผมเผาค่ายได้นะครับนะ แต่ว่าใช้เงิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า โกเพื่อจะซื้อ galley มาสักลำก่อนกันนะฮะ แล้วค่อยเผานะครับ disperse เลย โอเค โอ้ มี galley ตรงนี้ด้วย <laughs> ครับ โอเค ตรงนี้ผมสร้าง shrine เสร็จแล้ว ผมจะสร้าง settler ต่อเลยดีไหมอืม ผมกำลังคิดว่าผมจะสร้างมหาโพธิวิหารดีไหม อืม ถ้าผมจะสร้างเนี่ย ผมจำเป็นจะต้องสร้างเมืองนี้นะ เพราะว่า wonder เนี้ย มันจะต้องสร้างอยู่บนป่าที่ติดกับเขตศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะครับนะ ใช่ไหม อ่านก่อน ใช่นะ ซึ่งถ้าผมจะสร้างเนี่ย ผมก็จะต้องเก็บประชากรไว้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมันจะสร้างไม่ทัน เอ ไอ นะ อาจจะต้อง delay การสร้างเมืองอันนี้ไปก่อน ไม่ก็มาใช้เมืองนี้สร้างสร้าง settler แทนนะ เอาอย่างนั้นแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวผมสร้างดีสร้าง water mill ก่อนแล้วกันนะครับนะเจ็ดตาตรงนี้ ส่วนอันนี้นะเดี๋ยวผมยิงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมตีเลยแล้วกัน อันนี้ผมก็กำจัด Warrior Maori ได้เลย โอเค นี่ผมอาจจะต้องกลับเข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวจะสู้ไม่ไหวนะ ตรงนี้ผมมาอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมสร้าง Holy Site ต่อเลย ส่วนตรงนี้ผมอัปเกรดแล้วกันนะครับ เป็น Volley นี้นะ แล้วตรงนี้ผมสามารถที่จะปล้นสะดมได้ ห้าสิบ โก เยี่ยมครับ โอ้ แล้วก็เจอกรุ๊ปไลคานนะครับ แห่งมองโกเลียใช่ไหม ใช่ ตรงนี้ผมเดินออกไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนตัวเรือเนี่ยยิงจนตายเอาได้ ตรงนี้ผมฮิวก่อนนะครับ ตรงนี้ผมตัดป่าเลยนะ ช่วยไว้ได้แปดตา โอเค สร้างกำแพงเสร็จแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกตาหนึ่งผมสร้างทางส่งน้ำได้ แต่ผมจะไปสร้าง campus ก่อนแล้วกันนะ เขตวิทย์
Normal people believe that
โอเค Engineering เสร็จแล้วนะครับ
all the world's a
เดี๋ยวผมลงทางส่งน้ำเลย ไม่รอช้านะ ตรงนี้สี่ตานะ ตรงนี้ก็ลงได้เลยเหมือนกัน แต่เดี๋ยวสร้างเขตศักดิ์สิทธิ์ให้เสร็จก่อน หกตา ตรงนี้ก็ลงได้เช่นกันนะครับ หกตา เดี๋ยวสร้าง water mill ก่อน ผมว่าผมจะไปซื้อช่องนี้แล้วก็พัฒนาแกะตรงนี้แล้วกันนะครับ จะได้ boost ตัว horseback riding ได้ เดี๋ยวผมจะเอาการ์ด income ออกนะ มาใส่การ์ดเอ่อ land surveyor แทน แล้วเดี๋ยวจะซื้อช่องนี้เลย แปดสิบแปด โกนะ แล้วเดี๋ยวไปพัฒนาช่องแกะตรงนี้
Mysticism
โอเค แล้วเดี๋ยว ห้า ตาผม research theology เสร็จนะครับ โอเค สร้าง water mill เสร็จแล้ว boost construction ได้นะครับ envoy ผมสามารถส่งให้เยอรวานได้เลยนะ แต่ปัญหาคือ อืม ผมไม่รู้ว่าถ้าผมเป็นพันธมิตรกับเยอรวานแล้ว Aztec มันจะมายึดเมืองเยอรวานหรือเปล่า ซึ่งผมก็คงไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ ขอดูอีกที ขอไปสำรวจก่อน ทีนี้ศาสนาของกรุ๊ปไลคานเริ่มมาข้างล่างนี้แล้วนะ ต้องระวังให้ดีนะครับ ตรงนี้ผมสร้างแคมป์ก่อน และ Aztec ก็ไม่พอใจนะครับ เพราะว่าผมมีทรัพยากรฟุ่มเฟือยมากกว่าตัว Aztec เอง โอ้ แล้วมีเรือลุมเมืองสองคันเลย สองลำเลย เดี๋ยวกำจัดก่อนนะครับ อันนี้ผมสร้างเลยแล้วกันนะครับ นี่ผมสร้างมิชชันนารีมาแล้วมาคนหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับนะ จะได้มาเผยแพร่ศาสนาให้เมืองโอปังเอ่อโอปังโกตรงนี้นะครับ ผมเพิ่งนึกได้ว่าผมน่าจะเอาทางส่งน้ำไว้ช่องนี้นะ ผมจะได้สร้างฟาร์มตรงนี้ได้ เพราะว่าฟาร์มที่สร้างติดกับทางส่งน้ำอ่ะ มันจะให้อาหารเพิ่มบวกสองนะ ผมก็ลืมไปเลย ช่างมันแล้วกัน โอเค สร้าง สร้างส่งน้ำเสร็จแล้วนะครับ
A man on a horse is
เดี๋ยวไปสร้างเขตวิทย์ให้เสร็จเลยสองตานะ อืม โอเค ตรงนี้ผมก็ทำการกำจัด barbarian นะครับ นี่ผมสร้างเหมืองเลยนะครับ โอเค boost ตัว apprenticeship ได้ ก็กำจัดเรือทิ้งเลยนะครับ ตรงนี้ ผมมาตรงนี้แล้วก็เผยแพร่ศาสนาเลยนะครับ โอเค
Pela graça de Deus,
แล้วก็เจอโปรตุเกสนะ ครับ
nós somos João, rei.
โอเคสร้างเขตวิทย์นะครับ
And suffers
เรียบร้อยแล้ว แล้ว Research Theology เสร็จผมก็สามารถสร้างตัวสิ่งปลูกสร้างพิเศษของเขมรนะครับ ปราสาทนะ สร้างเลยแล้วกันนะครับนะ ตรงนี้ ห้า ตา ส่วนมุมนี้ผมสร้าง Builder ไว้แล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวจะได้มาช่วยเร่งตัวเมืองอังกอร์วัดให้สร้างมหาโพธิ Temple ได้นะ Theology เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไป Research เพื่อเอาตัว Reform Church ตรงนี้นะ ซึ่งจะต้องผ่านสารพัดเทคโนโลยีด้านนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวไป Game and Recreation ก่อน เพราะว่า Envoy ผมเอาให้เยโรวาเลยแล้วกันนะ จะได้เป็นพันธมิตรกับเยโรวานะครับ แล้วก็เจอมู่หลานนะ เห็นพื้นที่รอบๆด้วยนะ ศาสนาของกุบไลคานก็อยู่ข้างบนตรงนี้นะ อืม ส่วนโอย่านี่ตาสุดท้ายแล้ว ขึ้นไปสำรวจข้างบน ผมไม่รู้ว่าคูเป้อยู่ตรงไหน แต่คูเป้ก็ยอมสงบศึกกับผมนะ เออสงบศึกแล้วกันนะ ไม่จำเป็นจะต้องทำสงครามต่อละ แล้วก็การ์ดเนี่ยผมสามารถใส่ scripture ได้นะครับนะ พวกเขตศาสนาเนี่ยจะให้โบนัสข้างเคียงเพิ่มขึ้นอีก สอง เท่านะครับนะ กลายเป็นบวก สิบสอง เลย มี faith สี่สิบสาม ต่อตาแล้ว ซึ่งอ่าเกือบเป็นต้นๆของเกมนี้เลย มีกรุ๊ปไลคาน สี่สิบหก ต่อตา มี Aztec หกสิบเก้า ด้วย แต่ Aztec ไม่ได้มีศาสนาเป็นของตัวเองนะ ก็เลยไม่ไม่จะต้องไม่ต้องห่วงมากเท่าไหร่ ยังไงผมว่าตอนนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็สามเมืองนะครับ เขมร สามเมืองที่โตได้เยอะมากนะ เพราะว่าด้วยความสามารถของเขมรเองที่สามารถที่จะปั๊มค่า housing กับค่าอาหารได้นะ ถึงแม้ว่าผมจะเกิดในที่ที่ไม่มีทางลาดให้ผมสร้างฟาร์มเลยก็ตามนะครับ ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคมากมายนะ โอเค ยังไงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้ติดตามในตอนต่อไปนะครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ